โอเค เรียน ก็ เดี๋ยว เริ่มเลยนะครับ วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับ About นะครับ จากที่ครูสอนไปเนาะ เราได้ทำโลโก้ เราได้มีสโลแกนของเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของ About กันบ้างนะครับ About เนี่ยจะอยู่บรรทัดที่สองนะ บรรทัดที่สอง เรามาดูตัวอย่าง อื่นๆ About เนี่ยส่วนมากที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ พวกบริการของธุรกิจเรา ว่าทำอะไรบ้างนะครับ ดู จากเว็บสวยๆเนาะ ส่วนมากแล้ว เมื่อเขาเห็น header โลโก้แล้วก็สโลแกนเราเนี่ยเขาเริ่ม มันจะทำให้เกิดการจูงใจว่า เขาอยากจะรู้จัก ธุรกิจของเรามากขึ้น นะครับ ส่วนมากในการใช้ก็จะใช้เป็นการแนะนำธุรกิจ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างนะ เราทำอะไรบ้าง แล้ว มันดียังไง มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ ครูเคยร่างไว้นี่นะครับ สมมติว่าเราออกรับออกแบบเว็บไซต์นะเราก็ about เลยว่า เรา มีคุณภาพนะ มีประสบการณ์นะ ได้รับ ความไว้วางใจจาก ที่เราเคยออกแบบให้ บริษัทอะไรก็แล้วแต่มานะครับ แล้วก็อธิบายขยายว่า เราทำอะไรได้บ้าง เราดีไซน์อะไรได้บ้างนะครับ และสุดท้ายก็มาปิดจบตรงที่ว่ามีคุณภาพ ดังนั้นหลักการเขียนง่ายๆก็จะเริ่มจากว่ามีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ step สองบรรทัดที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อ่าบริการละ มีบริการอะไรบ้าง สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยให้เขาน่าเชื่อถืออีกหน่อยว่าเฮ้ยเรามีความรับผิดชอบหรือเรามีคุณภาพนะครับ หลักๆก็จะเขียนเป็นสาม part แบบนี้คือหนึ่งมีประสบการณ์ ประสบการณ์จากไหนอะไรยังไงคร่าวๆหนึ่งบรรทัดสองทำอะไรนะครับหนึ่ง สอง สามทำอะไรบ้าง สุดท้ายก็ปิดจบอันนี้ปิดจบเนี่ยครูไม่ไม่ fix นะแล้วแต่ใครจะคิดออกมาเป็นยังไงนะครับดังนั้นวันนี้โจทย์ก็คือนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะจะได้ทำธุรกิจของตัวเองซึ่งมันไม่เหมือนกันมันลอกกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องเขียนในสไตล์ธุรกิจของตัวเองบางคนซ่อมคอมอ่ะซ่อมคอมมากี่ปีอ่ะเคยซ่อมให้กับบริษัทไหนบริการซ่อมตั้งแต่แบบไหนอ่ะซ่อมคอมได้ลงโปรแกรมได้ด้วยนะครับสอนสอนการลงโปรแกรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นบริการส่วนปิดท้ายก็เรามีความรับผิดชอบไม่ทิ้งงานอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นครีมผลิตภัณฑ์เนี่ยยังไงดีอ่ะอ่าแบรนด์นี้นะถูกสร้างมาตั้งแต่ปีนี้แล้วนะอ่าดาราคนนี้ก็ใช้ใช่ไหมครับแล้วก็ครีมมีกี่ประเภทในบรรทัดที่สองเห็นไหมแบ่งแยกออกมาอ่าจะดูแลใต้ตาจะดูแลผิวหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับปิดท้ายด้วยอะไรมีความยึดมั่นว่าเออไม่แพ้นะครีมเราเนี่ยมันมันไม่มีอาการแพ้คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะไรก็ว่าไปดังนั้นแต่ละคนก็จะต้องมีมุมมองเอามาประยุกต์กับธุรกิจของตัวเองให้ได้นะครับเน้นย้ำว่ามันจะมีสาม part อย่างนี้นะครับส่วนด้านพอดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอื่นๆอันนี้เดี๋ยวดูดิว่าเขาทำอะไรบ้างอ่า mechanic mechanic repair Mechanic Repair อันนี้น่าจะบริการเรื่องของการซ่อมรถ มาดูซิว่าเนี่ย mission ของเราก็คือทำให้ รถของคุณเนี่ยปลอดภัย รถของคุณเนี่ย สภาพดีอยู่เสมอนะ บนถนน นะครับ ก็คือเป็นเนี่ยมันก็คือเรียกความเชื่อมั่นนั่นแหละบรรทัดที่สองนี่ก็คือนอกจากสโลแกนแล้วเนี่ย สโลแกนมาแบบอย่างเท่แล้ว ตรงนี้ก็คือเหมือน โน้มน้าวใจละตรงเนี้ยอย่างที่ครูบอก ผลลัพธ์ก็คือโน้มน้าวใจลูกค้าให้ได้ ให้เขาอยากจะทำบริการกับเราให้ได้นะครับ มีอะไรอีกอ่าอย่างนี้เขาก็อธิบายมาเลยว่า อ่า ในหนังสือนี่มีอะไรบ้างมีแบบว่าผัก เวลาหลักการที่จะไดเอท อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือบางคนบางบางที่เนี่ยบางที่เขาไอ้นี่เลยนะ บางที่เขาอาจจะไม่เขียนเลยนะ เขาจะไปนี่เลย เขาจะไปในเรื่องของความเชื่อมั่นในแบบอันนี้เลยว่า ตรงตรงด้านล่างเนี่ยเขาจะวางแบรนด์เลยว่าเนี่ย เป็นโลโก้เนี่ยโลโก้ สิงห์โลโก้ ซี พี เนี่ย ไม่ต้องเขียนอะไรมากเลยเขียนแค่โลโก้พวกนี้คือเนี่ยเราเคยทำงานกับ ซี พี นะ เราเคยทำงานกับสิงห์นะ อย่างนี้ก็ได้แทบจะไม่ต้องเขียนเลยนะแต่อันนั้นก็คือคุณต้อง คุณต้องเคยทำงานอย่างนั้นจริงๆนะไม่ใช่ว่าคุณเอาโลโก้ของแบรนด์ดังๆมาวางเฉยๆนะครับ รูปแบบการเรียกความเชื่อมั่นมันมันแตกต่างกันนะ นะครับอย่างแบรนด์บางแบรนด์เขาไม่เขาไม่พูดเยอะเลยเขาไม่ต้องมานั่งพิมพ์เลยนะครับเขาเอาโลโก้ Nike Adidas มาวางเนี่ย Nike Adidas ก็ลูกค้าเขา ขนาด Nike Adidas เนี่ยยัง ยังให้ บริษัทนี้ทำเว็บให้เลยแล้ว ก็เกิดความเชื่อมั่นล่ะใช่ไหมครับ อันนี้ก็คืออธิบายว่า มีบริการ แบบไหนบ้าง อันนี้ก็ไม่พูดเยอะเหมือนกันเห็นไหมฮะ มีอะไรอีกให้ดูคร่าวๆ ดู Entertainment งาน Entertainment อันนี้ครูก็พูดไปด้วยนะนักเรียนก็คิดไอเดียไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องกรอกฟอร์ม อ่าอันนี้ก็อธิบายละ แหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเห็นไหม ครูพยายามหา เว็บไทยสวยๆ อ่าเดี๋ยวดูดิมีปะ เว็บไทยดีไซน์สวย กูว่ายังไม่สวยเท่าไหร่วะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยสโลแกน อันนี้ก็อธิบายธุรกิจของตัวเองเห็นไหม อันนี้ก็คือให้นักเรียนเริ่มเริ่มมองเขาแล้วก็มามองเรานะ ว่าแล้วธุรกิจอย่างเราล่ะจะ จะเป็นยังไงจะออกจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูของบริษัท ดังๆอย่างเช่น ธนาคาร กสิกรสิ อันนี้โปรโมชั่นนะ header เป็นโปรโมชั่นด้านล่างก็จะเป็นข่าว อันนี้เขาทำแบบนี้ได้เพราะว่าเขาติดลมบนแล้วนะคือใครก็รู้จักกสิกรอยู่แล้วอะไม่ต้องทำความรู้จักและอธิบาย about อะไรมากนะ ก็รู้จักกันเป็นกี่สิบปีแล้วอะนะเขาก็ไม่ต้องใช้การเขียน about อะไรมากครับเพราะว่ามันเกิดความเชื่อมั่นไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆที่มีให้กับลูกค้านะครับเขาไม่มีอะไรมากเลยเพราะนี่นี่คือเว็บที่ติดลมบนไปหมดแล้วนะครับ เว็บที่ติดลมบนไปหมดแล้ว มีอะไรอีก อ่ะเสื้อผ้าดิ เสื้อผ้าผู้หญิงคอลเลกชันใหม่ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเหมือนกันก็ เอช แอนด์ เอ็ม ก็ติดลมบนอยู่แล้วนะครับก็ข้างบนก็โชว์โปรโมชั่นนะครับ อ่าแล้วก็เป็นอธิบาย ต้อนรับปีใหม่ ด้านซ้ายก็เป็นเมนูช็อป พวกนี้คือ ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่นะครับแต่เราอ่ะคือแบรนด์น้องใหม่นะครับดังนั้นก็คือเราก็ต้องทำความรู้จักกับลูกค้าให้มากขึ้น อ่ะนี่ชัดเจนเลย forever shirt dot com นะครับ ข้างบนไม่มีสโลแกนด้วยแต่เริ่มมาตรงนี้ละเนี่ยสโลแกนเรื่องเสื้อไว้ใจเราเห็นไหมอย่างที่ครูสอนเลยเห็นไหม อ่าผลิตเสื้ออะไรบ้างเห็นไหม เราคือโรงงานผลิตเสื้อผ้า อ่าผลิตเสื้อแบบไหนบ้างคอปก นี่สิบห้าปีเห็นไหม มากกว่าสิบห้าปี คือธุรกิจอ่ะเขาจะดูความน่าเชื่อถือคือหนึ่งทำมานานยังนะครับ แล้วก็ มีบริการแบบไหนบริการคุณภาพหรือเปล่านะครับ คนเขาจะเดินเอาตังมาให้เราอ่ะ บทจะง่ายก็ง่ายนะบทจะยากก็ยากนะบางคนเขาอยากรู้ทุกอย่าง บางคนเขา เห็นชิ้นงานเราเห็นสินค้าเราเขาถูกใจ เขาซื้อเลยก็มี นะครับแต่นี่คือถ้าประเภทที่คนที่แบบเขาดูละเอียดรอบคอบ ดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเตรียมรับกับลูกค้าที่ ทุกรูปแบบนะครับ เห็นไหมแล้วเขาก็เริ่มอธิบายเสื้อผ้าที่ใช้เป็นยังไงอ่ะไม่ย้วยไม่ยับนะเออเกิดความเชื่อมั่นอีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ รูปแบบสีเป็นไง พอเริ่มเชื่อมั่นแล้วเป็นไงเริ่มขายของละ เห็นไหม เริ่มขายของละ สินค้าสาขาที่ให้บริการเนี่ยอ่ะพอลูกค้าเริ่มอยากจะไปซื้อละอ่ะ ก็จะ ตบด้วยสาขาละ เห็นไหมเชียงใหม่ก็มีประตูน้ำก็มีโบเบก็มี เห็นไหม อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมเห็นไหมครับ สุดท้ายก็ปิดการขายละจะจะซื้อผ่าน ไลน์ ซื้อผ่าน ไอ จี ซื้อผ่านเฟซอะไรก็ว่ากันไปนะ ดังนั้นหนึ่งคือสโลแกนโลโก้มีอันนี้สอนไปแล้ว วันนี้มาเขียนนี่เลย about นี่ จะเรียกความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นละ นะครับ ดังนั้นวันนี้จะให้เขียนย้อนกลับมาอีกทีนะครับ บรรทัดแรก ประสบการณ์ บรรทัดที่สอง ประเภทที่ให้บริการ เราบริการอะไรบ้าง นะครับ บทที่สาม ก็จะเป็นการปิด ปิดการขายอย่างน่าเชื่อถือละ เช่น เรามีความรับผิดชอบนะเราไม่ทิ้งงานนะ อ่าเรามีการันตีมีรีวิวนะอย่างมีคนหนึ่งทำ ทำไอ้ขายโปรโมชั่น Netflix ใช่ไหม อ่าเรา ของเราไว้ใจได้ อย่างนี้เป็นต้นคือของเรา มีรีวิวจากลูกค้ารับประกันนะครับ ยินดีคืนเงินอะไรก็ว่าไป นะครับ คือธุรกิจมันเป็นเรื่องของการเชื่อใจความไว้ใจนะครับ เขาจะไว้ใจเราได้คือหนึ่งเราต้องมีประสบการณ์สองเรามีบริการที่เขาต้องการ สามก็คือเรามีความรับผิดชอบนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องเขียนมาในรูปแบบธุรกิจของตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ มันจะอยู่บรรทัดที่สองอย่างที่ครูบอกไป นะครับอย่างที่บอกก็คือปัจจุบันเนี่ยเราติด เรื่องของโควิดใช่ไหม เพราะไม่งั้นเนี่ยครูจะให้พวกเรามาเขียนจริงในห้องนะครับ อย่างที่ หลายคนได้ทำไปแล้วก็ส่งครูเนี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันก็ เดี๋ยวให้ดูหลายคนทำออกมาสวยนะ หลายคนทำออกมาสวยมาก ใช้ได้เลยนะครับ อยากให้ดูของเพื่อนนะ เกิดกำลังใจสหลิตสิ สหลิต อ่าวินเตอร์ จะทำให้แบบ คุณอบอุ่นอันนี้ก็สโลแกน ตรงนี้มันจะอยู่ก่อนขายนักเรียน ซึ่งเรา edit ได้นะครับจะอยู่ก่อนที่จะเอาสินค้ามาวางขาย นะ คอนเพนดิ อันนี้ไลท์ เราต้องการให้ทุกๆเช้าของคุณ น่าอะไรอะไรดีสักอย่าง meaningful กูก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ อันนี้มาถึงเมนูเลยนะ ก็จะถึงก่อนเมนูนะเดี๋ยวเราไปแทรกตรงนี้นะครับแต่ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย ก็จะให้เขียนผ่าน Google Form นะครับครูก็จะให้คะแนน นะ มันจะอยู่ก่อนเราขายของอ่ะนักเรียนที่เนี่ย อ่าอ่าน อ่านไปเลยตามที่คุณต้องการนี่ร้านขายหนังสือนะครับเนี่ยจะถึงจะก่อนจะก่อนที่จะมีให้เลือกนะครับจะอยู่ตรงเนี้ย เนาะ โอเค เดี๋ยวครูจะให้ฟอร์ม ไปเขียนนะครับฟอร์มอยู่นี่ เนาะ โอเคนี่ครูเห็น list ของ คนที่ เข้าเรียนละนะครับเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อตามนี้เลย นะที่อัดไลฟ์เพราะว่าครูอยากให้คนที่เขาไม่เข้าตอนเนี้ย เขา เขาได้ ได้เรียนย้อนหลังด้วยนะ ว่ามีเลขที่สอง ปรเมศนะเข้ามาแล้วให้คะแนนนะครับมีเลขที่สี่ โอเคเดี๋ยวครูไปเช็คชื่อทีหลังดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ โอเควันนี้มีข้อสงสัยอะไรไหมครับ เดี๋ยวทำ ผ่าน Google Form นะผ่าน Google Form แล้วก็ให้คะแนนแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้คะแนนที่เข้าเรียนด้วยนะ โอเคมีเลขที่สี่นะว่าหยุดให้แล้วนะครับเลขที่สามเก้า มีเลขที่สิบหก มี ห้าหกเก้า ที่ห้า ที่หกเลขที่เก้า นุพัฒน์ เลขที่แปดแล้วก็สี่สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปแขวนในเว็บด้วยนะเราก็จะได้เรียน ทีหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ